คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เจ็บ เจอ เจ้า เจาะ แจก แจกัน ใจ ใจดี ฉัน ฉีด ชก ชน ชนะ ชมพู่ ชวน ช่วย ช้อน ชอบ ชะอม ช่าง ชิ้น ชั่ว ช่าง ช้าง ชาม ชาย ชาว ชิงช้า ชิ้น ชื่อ ชุด เช็ด เช้า เชิด เชื่อ เชือก ใช่ ใช้ ซน ซ่อน ซ้อน ซ่อม ซอย ซัก ซ้าย สี ซื้อ ดม ด้วย ดอก